กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ผู้เป็นที่รักของทุกคน
มาเถอะ หนูน้อยหมวกแดง ตอนนี้คุณยายป่วย อาการไม่ค่อยดีเลย เอาเค้กกับไวน์นี้ไป เอาไปให้คุณยายนะ แล้วฟังที่แม่บอกไว้ด้วย ตอนที่หนูเดินทางไปหาคุณยายน่ะ อย่าออกไปนอกเส้นทางเด็ดขาด อย่าทะเลถลายระหว่างทาง และก็อย่าคุยกับคนแปลกหน้านะ
ได้เลยค่ะ คุณแม่
ดีมากจ้ะลูก อย่าลืมทำตามคำแนะนำของแม่ด้วยล่ะ โชคดี ขอให้เดินทางปลอดภัย
จุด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 ไปหาคุณยายกัน จากนั้นหนูน้อย จึงออกจากบ้าน และเข้าไปในป่า หลังจากเดินตามเส้นทางอันคดเคี้ยว เพื่อไปที่บ้านของคุณยาย หนูน้อย ได้เจอกับทุ่งดอกไม้
โอ้ นี่มัน ว้าว ดอกไม้สวยมาก คุณยายต้องดีใจแน่นอน ถ้าหนูนำช่อดอกไม้เหล่านี้ ให้คุณยาย ควรอยู่ตรงนี้สักพัก แล้วเก็บดอกไม้เหล่านี้ ไปฝากให้คุณยายดีไหมนะ จะเก็บหรือไม่เก็บดีนะ เก็บไปด้วยก็แล้วกัน
หนูน้อย นั่งและกำลังเก็บดอกไม้ เพื่อเอาไปมอบให้คุณยายของเธอ
ดอกไม้ช่างสวยงามจังเลย คุณยายต้องดีใจแน่นอน
มีเสียงบางอย่าง เหมือนกำลังมีคนเดินมาจ้องมองเธอ
โอ้ แม่สาวน้อย ฮะ ทำไมถึงทำหน้ากังวล อย่างกับโคเบนิเลย ฉันแนะนำให้เธอ เดินไปตามเส้นทางของเธอ ในป่านี้น่ะ มันมีหมาป่า เดินด้อมๆมองๆอยู่นะ แถมมันชอบกินเด็กผู้หญิงตัวน้อยอย่างเธอ เป็นอาหาร
หากเธอ บังเอิญมาเจอหมาป่า ให้รีบวิ่งหนี แล้วตะโกน ขอความช่วยเหลือทันที ฉัน ก็จะไป ช่วยเธอ หนูน้อย ไม่พูดอะไร เธอรีบออกห่างจากตรงนั้น ทำให้ดอกไม้ส่วนใหญ่ที่เธอเก็บ ตกลงมา จากตะกร้าของเธอ เธอเดินไปตามเส้นทางของเธอ แล้วมองดู ในเงามืดว่า มีเงา ของหมาป่า หรือคนแปลกหน้า แอบซ่อนอยู่ข้างๆต้นไม้หรือเปล่า เธอเดินได้เดินมาจนเจอกับสิ่งมีชีวิต ที่ตัวดำ แถมตัวของมันนั้น ใหญ่มากๆมาขวางทางข้างหน้าเธอไว้ มันคือเจ้าหมาป่า ที่คนแปลกหน้าเมื่อกี้พูดถึง
โอ้โหโห สวัสดี แม่หนูน้อย
หนูควรทำยังไงดี คนแปลกหน้า บอกหนูว่า ให้หนูวิ่งตะโกน หรือว่าพูดคุยกับหมาป่าตัวนี้ดี ไม่ แต่แม่เคยบอกหนูว่า อย่าคุยกับคนแปลกหน้า เพราะงั้นแล้ว หนูน่ะ ไม่พูดกับมันดีกว่า หรือแวะคุยกับมันดีนะ พูดคุย หรือไม่พูดคุยดีนะ หรือวิ่งหนีดี งั้นไม่พูดดีกว่า
เธอไม่มีอะไรจะพูดหรอ แม่หนูน้อย
ขอโทษทีนะ แต่ยังไง หนูต้องไปแล้ว
เดี๋ยวจะรีบไปไหนล่ะ แม่หนูน้อย
คือว่า หนูกำลังจะไปเยี่ยมหาใครบางคนอยู่
แล้วใครบางคนที่เธอว่านั้น อยู่ที่ไหน
เอออืม เออ ฉันตามหาแกตั้งนานแล้ว เจ้าหมาป่าโง่ หมาป่ากระโจนเข้าไปในป่า เพื่อไล่ตามแหล่งที่มาของเสียง ที่ไม่รู้ ว่าคือใคร ในขณะที่หนูน้อยวิ่งให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขาของเธอสั่นด้วยความกลัว แล้ววิ่งไป จนถึงกระท่อมคุณยาย
โอ้ นั่นเธอเหรอ หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยผู้น่ารักของคุณยาย ดีใจจังเลย ที่เธอมาเยี่ยมหาคุณยายแบบนี้ หนูน้อยจ๋า เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
หมาป่า หนูเจอมันระหว่างทาง ตอนนี้มันกำลังไล่ตามใครบางคนอยู่ อะ
ทันใดนั้น ทั้งสองได้ยินเสียงปืน
เอ๊ะ นั่นมันคงจะเป็น หนูน้อย มาหลบข้างในบ้านก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
ทั้งสองรอดปลอดภัย จบอย่างมีความสุข เย่จบแล้ว